Morning Podcast by โค้ชจิ๊บ สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านสู่ Morning Podcast นะครับเริ่มวันใหม่ อย่างมีพลัง กับโค้ชจิ๊บในทุกๆเช้าครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ผมอยากจะเอาเรื่องราวดีๆนะครับ เอาความคิดดีๆมาเริ่มต้นวันใหม่กับทุกๆท่านเลยครับ วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่ จะไม่เหมือนวันอื่น เพราะมันจะเป็นวันที่เราจะต้อง พูดกับตัวเอง ตั้งมั่นกับตัวเอง ในสิ่งที่เราต้องการที่จะให้เกิดกับชีวิตของเรานะครับ แต่วันนี้ผมจะเอาเรื่องของ กฎแห่งแรงดึงดูดนะครับมาแชร์ให้กับ ทุกท่านฟัง ในมุมที่ผมศึกษามา แล้วก็เป็นมุมที่ผมเชื่อ หมดหัวใจเลยครับว่ามันเป็นไปได้ ผมก็อยากให้ทุกคนนะฮะ ซึมซับในเรื่องนี้ เพื่อทำให้ชีวิตของทุกคนเนี่ย ได้มีสิ่งที่สมความปรารถนา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรัก การทำงาน สุขภาพ ชีวิตครอบครัว หรือแม้กระทั่งความรู้สึกกับจิตวิญญาณของเราเองครับ สิ่งหนึ่งที่ทุกคนอาจจะทราบดีอยู่แล้วนะฮะ แต่ผมขออนุญาต พูดอีกครั้งหนึ่งนะครับ นั่นก็คือ กฎแห่งแรงดึงดูดครับ เขาจะทำงาน หรือจะดึงดูด จากสิ่ง ที่เป็นตัวเรา นะครับ เรา มักจะเคยได้ยินว่า สิ่งที่กฎแห่งแรงดึงดูดนั้นจะทำงานก็คือ ทำในสิ่งที่เราอยากได้ สิ่งที่เราคิด สิ่งที่เราต้องการ แต่ในความจริงแล้ว สิ่งที่เราต้องการนั่นแหละครับ มันมาจากคนคนหนึ่ง ซึ่งคนคนนี้ สามารถคู่ควรกับสิ่งที่เขาต้องการได้หรือเปล่า สมมุติว่า เราต้องการความมั่งคั่งระดับ อันนี้ก็แล้วแต่แต่ละบุคคลนะครับจะเป็น10ล้าน100ล้าน หรือมั่งคั่งในเชิงของความสุขมั่งคั่งในเชิงของ สิ่งแวดล้อม มั่งคั่งในเชิงของชีวิตซึ่ง ในคำว่ามั่งคั่งแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกัน ในความมั่งคั่งของคนคนหนึ่งนั้น จะต้องถามคนคนนั้นว่าการที่เขาอยากมั่งคั่งแบบนั้นเนี่ย ตัวตนของเขา คู่ควรกับสิ่งนั้นหรือยัง คำว่าตัวตนก็คือ พลังงานในตัวเองอะครับ ไม่ว่าจะเป็นความเบิกบาน ความรู้สึกในการมีชีวิต ความรู้สึกในความคิด หรือความรู้สึกที่ ขาดแคลน หรือความรู้สึกที่ไม่เต็ม ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกด้านไหนก็ตาม ลองคิดตามผมว่า ถ้าคนคนหนึ่งต้องการความมั่งคั่งแบบนั้น คนคนนี้ เขาจะต้องเป็นคนที่มีความรู้สึกกับตัวตนของเขาในแต่ละวันเป็นอย่างไร ลองคิดง่ายๆนะครับคนที่มีความสุขในความมั่งคั่งแบบที่คนนั้นต้องการ เขาจะมีชีวิตในหนึ่งวัน มีความรู้สึกกับตัวเขาเอง มีปริมาณอารมณ์ในแต่ละอารมณ์ หรือมีชนิด ของอารมณ์อะไรบ้าง เขาถึงจะ คู่ควร กับความมั่งคั่งแบบนั้น ผมก็นำหลักการนี้มาใช้กับชีวิตผมนะฮะ ใช้โดยการที่ว่า ถ้าเราต้องการจะมีความสุข เราจะต้อง มีความคิด ต่อชีวิตในแต่ละวันอย่างไร และชีวิตในแต่ละวันนั้น เรามีแค่16ชั่วโมงครับ ในช่วงเวลาที่เราตื่น นั่นแปลว่าใน10กว่าชั่วโมงเนี้ย16ชั่วโมง รวมทุกอย่างนะครับรวมทานข้าว รวมนั่งพักรวมช่วงเวลาในการทำงาน รวมช่วงเวลาสั้นๆในการพบปะผู้คน ทุกอย่างรวมในนี้หมดเลย คราวนี้คนที่มีความมั่งคั่ง แบบนั้น จะใช้เวลาแบบนี้ ด้วยอารมณ์ ด้วยพลังงาน ด้วยความรู้สึกอย่างไร นั่นคือสิ่งที่น่าพิจารณาใช่ไหมครับ แล้วเมื่อเราลองพิจารณาเสร็จ สิ่งที่เราต้องทำต่อไปก็คือเป็นคนคนนั้นไงครับ จินตนาการ ลองเอา ตัวผมนะฮะ เป็นตัวอย่าง ในความหมายคือผมจะแชร์สิ่งที่ผมทำกับตัวเอง เพื่อให้ทุกท่านลองมองว่าอ๋อ มัน เป็นแบบนี้ ในชีวิตที่โค้ชจิ๊บต้องการกับตัวเขา แต่เมื่อถึงเวลาคุณก็จะต้องคิดถึงในรูปแบบของชีวิตที่คุณต้องการ ผมต้องการให้ชีวิตผมมีพลังครับ มีแสงสว่าง แล้วก็ มีแรงที่จะจัดการกับภารกิจที่ผมอยากทำ ผมอยากได้ในทุกๆวันครับ คราวนี้สิ่งที่ผมจะเป็นอย่างนั้นได้เนี่ย แปลว่าจิตใจของผมต้องเบา ผมไม่สามารถมีจิตใจที่หนัก และจะทำสิ่งหลายหลากสิ่งอย่างเงี้ยเป็นไปไม่ได้ เพราะถึงเป็นไปได้ ก็อาจจะทำได้ไม่ดี คราวนี้สิ่งที่เบา ในจิตใจของผม ผมจะทำให้มันเบาได้อย่างไร คำตอบก็คือเราจะต้องเรียนรู้ในการปล่อย ความวิตก ปล่อย ความกลัว ปล่อยการคิดวน เพื่ออยู่กับปัจจุบัน เพราะมันจะเบาที่สุด ผมเริ่มทำแบบนี้ครับ สิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของผมนั้น ก็คือผลงานที่เริ่มเปลี่ยนใหม่ ที่เริ่มมีพลังขึ้น ที่เริ่มเข้าถึงผู้คนได้มากขึ้น จากการเพียงแค่ปล่อย สิ่งที่มันทำให้หนักครับ แต่แค่อยากจะบอกทุกท่านว่าการที่เราจะต้องมาฝึกปล่อยในสิ่งที่ทำให้จิตใจเราหนักนั้น มันก็ไม่ใช่เรื่องยากครับ แต่มันจะต้องตั้งใจกับมัน และเอาจริง ผมเพิ่ง คุยกับคนรักของผมเมื่อคืนนะ แล้วบอกว่า ผมเพิ่งเริ่มเข้าใจว่า top of the moment แปลว่าอะไร ถ้าแปลเป็นไทยก็คือจุดบน ของเวลาเนี่ย มันแปลว่าอะไร ความหมายก็คือ สมมุติเรานั่งกันอยู่อาจจะไม่ใช่สมมุตินะเรานั่งกันอยู่ตรงนี้จริงๆในเวลาปัจจุบันแล้วเราอยู่กับ ปัจจุบันขณะตอนนี้อยู่ในห้องนี้ ผมก็กำลัง คุยกับทุกท่านอยู่ แต่เวลาเราทำแบบนี้ส่วนใหญ่ถ้าเราไม่รู้ตัวใช่ไหมครับ มันก็จะมีความคิดอะไรบางอย่างที่มันมากวนเรา ความกังวลความวิตกเรื่องราวที่ยัง ไม่ได้ปลดล็อกเรื่องอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลย แต่ถ้าคุณเอาจิตใจของคุณไปอยู่ ตรงด้านบนที่สุดของปัจจุบันสิ่งเหล่านั้น มันจะไม่มีผลอะไรกับเราเลย แล้วเมื่อสิ่งเหล่านั้นไม่มีผล ปัจจุบันขณะที่เราอยู่ เราจะทำทุกสิ่งได้อย่างมหัศจรรย์ และนี่ก็เป็นเพียงข้อเดียวนะฮะ ที่ผมรู้สึกว่าการที่ผมจะทำงานได้เยอะ และมีศักยภาพ ผมจะต้องจัดการตรงนี้ก่อน แล้วผมก็หมั่นจัดการครับ เพียร มานะกับสิ่งนี้ จนผลงานมันออกมา มันเหมือนกับ โค้ชจิ๊บเปลี่ยนไปเป็นอีกแบบหนึ่ง ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ รวมถึง สรีระร่างกาย จากการออกกำลังกายของผม ที่ปล่อย ความวิตกกังวลและความคิด นี่เป็นตัวอย่างครับที่ผมอยากจะแชร์ให้ทุกท่านฟัง เพื่อทำให้ทุกท่านเกิดปัญญา ในการที่จะไปจัดการ และสร้างกฎแห่งแรงดึงดูดของตัวเอง ในเรื่องอะไรก็ตามนะครับ ถ้าใครนะครับอาจจะยังไม่เข้าใจ หรือใครอยากจะได้รับคำแนะนำ ในเชิงของเรื่องของชีวิตตัวเองนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ แอดไลน์มาที่ @coachjibb นะครับ ไลน์นี้เป็นประโยชน์มากครับ เพราะเรายินดีให้คำปรึกษา แล้วก็ผมมีทีมอีก3ท่านนะครับ ที่ช่วย ตอบคำถามช่วยเหลือ ผู้คนที่รู้สึกติด มีอะไรอยู่ในใจหรือแม้กระทั่งปัญหาเรื่องความสัมพันธ์ เราให้บริการตรงนี้ฟรีครับ ตั้งแต่เช้าจนถึงเที่ยงคืน แต่ก็ขออนุญาตนะครับสำหรับใครที่ follow ผมก็จะมียิง broadcast เกี่ยวกับงานที่ผมทำความเคลื่อนไหว แล้วก็ยังมีวิดีโอนะครับ ที่ทุกท่านสามารถดูได้ แล้วมันยังเป็นประโยชน์กับการนำไปใช้ ในชีวิตคู่ หรือแม้กระทั่งในชีวิตของคุณเอง ฟรีเช่นกันครับ ก็อย่าลืมนะฮะ ไป add friend กันไว้ เราจะได้ connect กัน สำหรับใครที่อยากจะคอมเมนต์ หรืออยากจะให้ผมพูดเรื่องอะไร เพิ่มเติมในเรื่องไหน ก็สามารถแจ้งผ่าน Line แอดนี้ได้ครับ ก็ขอเป็นกำลังใจนะครับสำหรับเช้าวันนี้ ให้ทุกท่านไปสร้างกฎแห่งแรงดึงดูดของตัวเอง ให้เปลี่ยนแปลงตัวตนของเราครับ เพื่อให้สิ่งที่เราต้องการนั้น มันได้มาจากตัวตนใหม่ของคุณ ที่คู่ควรกับสิ่งนั้น ความรักก็เช่นกันครับ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดี ที่มีพลังสำหรับทุกคนครับ Good morning ครับ